น้องๆที่เราเห็นทั้งหมดตรงนี้คือสัตว์สตัฟฟ์นะเดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่าวิธีการทำนะครับแรกให้เลาะเนื้อออกให้หมดเพราะว่าเนื้อเป็นส่วนที่ทำให้เกิดการเน่าได้ถ้าเราเอาออกได้เยอะเท่าไหร่ยิ่งดีหลังจากเอาเนื้อออกแล้วเราก็ล้างด้วยสไลด์นะครับเพื่อกำจัดคราบความมันแล้วก็จะไปหมักเกลือต่อทิ้งเอาไว้1คืน
เราต้องหงาย ไปกันเนี่ย เฮ้ย ต้องเอาเกลือยัดเข้าไปในเท้าเลย
แล้วก็จะมาถึงขั้นตอนการทำหัวครับก็จะปั้นเป็นดินเหนียวขึ้นมาถ้าเราไม่ได้เอาดินเหนียวอันนี้ไปเป็นหัวนะเนื่องจากว่าดินมีความหนักนะแล้วก็อยู่ได้ไม่นานนะครับจะเป็นสัดส่วนที่เราวัดและถ่ายเก็บไว้นะพอเราปั้นหัวขึ้นมาแล้วเราก็จะไปทำเป็นบล็อกนะครับแล้วเทโฟมเข้าไป ขั้นตอนการทำตัวครับจะปั้นจากขนาดที่เราวัดเอาไว้
เอ๊ะเห็นยื่นมากำลัง ฝากช่องได้นะครับ
เป็นรูปร่างตามที่ขนาดที่เราวัดเอาไว้ก็เอาหนังนะครับมาลองคุมดูว่าได้สัดส่วนไหมได้สัดส่วนแล้วก็เอามาทำเป็นแบบกล้ามเนื้อนะครับให้เหมือนจริงที่สุดนะ หัวนี่คือ ดินที่เราปั้นนะครับแล้วเราก็ทำเป็นบล็อกแล้วก็เอาโฟมมาเทใส่แล้วก็จะได้เป็นหัวเบาๆอย่างนี้ ส่วนของตัวเราก็จะทำเหมือนกันนะครับดินที่เราปั้นมาเราก็ไม่ได้ใช้ดินเป็นตัวนะครับเราก็จะไปทำเป็นบล็อกบล็อกนี้เราก็เอาปูนปลาสเตอร์นะมาโปะข้างนอกเพื่อให้เป็นบล็อกนะครับแล้วเดี๋ยวเราก็จะหยอดโฟมเข้าไปแล้วก็เป็นสีขาวๆแบบหัวนะครับ ดินเหนียวทั้งหมดก็จะกลายเป็นปูนปลาสเตอร์อย่างนี้เลย ทำเสร็จแล้วก็ผ่าครับ
50 50 50ลง
พอเราแงะออกไม่ได้ถ่ายตอนแงะเลยอะ
กดเหล็กหน่อยครับเพราะว่า เดี๋ยว กดลง
อ๋อ
น้ำไม่ออก
ใช่ผมต้องเอา
ถ้าโดนรองเท้าก็ไม่รอดอ่ะพอแล้วครับพอแล้ว วัสลีนพอแล้ว
ถูไปแล้วเหรอครับ
พอบางๆ
เข้าเหมือนเดิม ทำทุบทำทุบ
แล้วนี่ TikTok ก็ชื่ออะไร
ไม่มีมั้งไม่น่ามี ไปซูมเข้าไปดู
น่าจะพอ
จอเข้าไปถ่ายให้มันขึ้นให้มันเห็นตอนมันเต็มด้วย
เนี่ยลนละ
ถ่ายยาวเลยมันไปตัดเอาเอง
ปิดแล้วนะครับ
ปิด
เออปิด
โอ้โห
ปิดให้มันดันให้มันดัน
มันดันออกมาทั้งหน้าเนี่ย
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรนิดนึง
มันจะได้ ที่หายแล้วแดดแรง สุดแหว่งนะ
ปั๊บ
ไม่แรง
ไม่แรง โอเค ท้องโบ ไม่โบอ่ะ พ่นพักขนาดนั้น
ต้องฝั่งนี้
เสียวมือว่ะ
ต้องฝั่งนี้ ทางนี้นะ
เออ นี่
โอม
เออ
ออกยากดีนัก
ตัดไม่ได้
ที่เคยเก็บบล็อกก็เป็นที่ระลึก
เอาไป ถ้าให้อภัยแล้วเมื่อไหร่จะได้แก้แค้น
ใกล้ความเป็นจริงแล้วครับ ตัวโฟมเดี๋ยวทีหลังก็ได้ครับเดี๋ยวเอามีดปาดเอาแต่ว่าเอา ระวังตั้งนี้ ต้องถ่ายมุมสวยๆ เก็บก้อนเนื้อตรงที่มัน
เดี๋ยวอะไรก็ไม่รู้แม่งไง
ใครวะ
เพลิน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 
นี่ในไลน์เขา
วันไหน
ตอนการต่อหางครับนี่
มันจะขวานไปเรื่อยๆ
ชิ้นอะไร
สอนตอน
นี่ระวังนี้ด้วย ลวดอ่ะ
เออพรุ่งนี้ใครมาบ้างครับ
มีตองนะ
ตองแล้วก็ตองอ่ะ
ตองโดมตองโดม
พี่โดม
นี่ครับขั้นตอน สุดท้ายแล้ว
ปากไปเลยวะ
นี่
นี่ปากล่าง
ตรงนี้แล้วโอเคไปแต่งปากครับ ที่เขา ค่อยๆปล่อยลง
อย่าให้มือโดนกาวนะแต่มันโดนขนข้างบน
เดี๋ยวจะเย็บขาเนาะทีนี้เดี๋ยวเอาเข็มหมุด
มันยุบไปนะตรงเนี้ยฝั่งขวาโอเคแล้วฝั่งซ้ายรวมไปนิดนึงครับ
นี่ครับ กาวที่ไหน
กาว
ขน
ไม่จะเหมือนเกินเขาตกใจ
มันมีแต่ขนสั้นนะเนี่ย
มัน
10:30
เรียบร้อย
ขั้นตอน
นี่นะครับ
ปักทำไมตรงนี้เลย ปักให้มันดันลงแล้วเราตรง ล็อก ไม่เดี๋ยวเอา
ว่ากลุ่มลับคนไม่แฝง
อันนั้นมันมีอยู่แล้ว
ทวิตเตอร์
อันนั้นก็แฝงตัวเหมือนกัน
ไม่อันทำเลย
ทำเอง
ทำเองเลย
มีชื่อช่องไหม
โดมูระ
จะมีตามไหมล่ะ คอนเทนต์เนี่ย
การจับเราไม่เอาลงนะ เป็นการสอน
นี่เราทำท่าใส่
เปลี่ยนท่าไหมเราเปลี่ยนท่าไหมเอาขายกไหม
ตัวอะไรเขาด้วย เราให้ทำทุกท่าท่าหมอบท่ายืนสองขา
น้องโบท็อก
น้องบู เออ